ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่านไป ผ่านมา
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะพามาพบกับวัดพระธาตุดอยพระฌานที่ตั้งอยู่บนยอดดอยพระฌานตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะ เราจะพามาพบกับวัดที่สวยงามที่อยู่บนดอยกันค่ะ
วัดพระธาตุดอยพระฌานมีสถาปัตยกรรมแบบล้านนาร่วมสมัย บนยอดดอยมีองค์พระธาตุสีขาวโดดเด่น นอกจากนี้ยังมีวิหารที่ประดิษฐานพระประธาน สมเด็จพระพุทธสิขีทศพลญาณพิชิตมารวิกรมปฐมสัมมาสัมโพธิญาณศรีพระฌานบรรพตเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ประทับอยู่ภายในซุ้มเรือนแก้ว ด้านในอาคารวิหารประดับประดาไปด้วยไม้แกะสลักสีทองอร่าม ส่วนผนังอาคารด้านนอก มีประติมากรรมนูนต่ำรูปต้นโพธิ์ที่งดงามและอ่อนช้อยมากค่ะ
การเดินทางนะคะ จากอำเภอเมืองลำปาง ใช้เส้นทางลำปางแม่ทะ ตรงทางแยกบ้านฟ่อนเข้าสู่อำเภอแม่ทะ เจอทางเข้าหมู่บ้านป่าตันให้เลี้ยว แล้วมุ่งหน้าสู่ตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะ เจอทางแยกวัดป่าตันหลวงให้ตรงไป จะมีป้ายบอกไปวัดพระธาตุดอยพระฌาน ระหว่างทางจะมีหมู่บ้านเส้นทางอาจมีขรุขระเล็กน้อย วัดมีพื้นที่สองส่วนค่ะ ด้านบนกับด้านล่าง ด้านล่างเป็นที่ตั้งของวัด ส่วนด้านบนเป็นที่ตั้งของพระธาตุ ซึ่งต้องขับรถต่อไปจากตัววัดประมาณ 4-5 กิโลเมตร ทางขึ้นไปชมพระธาตุเป็นทางขึ้นเขาคดเคี้ยว แต่ไม่ถึงกับชันมาก ถนนลาดยางตลอดสาย รถทุกชนิดสัญจรได้ วัดพระธาตุดอยพระฌาน เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ
วิธีการขึ้นไปบนยอดดอยพระฌาน เราสามารถเดินหรือนั่งรถไปก็ได้ โดยวิธีการเดินนั้นเราจะเดินขึ้นบันไดทั้งหมด 628 ขั้นด้วยกัน หรือความสูงประมาณ 413 เมตร ไปกันเลยค่ะ ท่านใดที่ต้องการขึ้นรถโดยสารสามารถซื้อตั๋วที่จุดจำหน่ายโดยสาร ในราคาตั๋วขึ้น 20 บาท และตั๋วลง 20 บาท โดยรถโดยสารจะออกทุกๆ 10 นาที รถหนึ่งคันสามารถนั่งได้ 10-12 คนค่ะ
มองดูดวงดาว ฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่อง แสงเรืองรองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันนี้คืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านกาแฟบนยอดดอยวัดพระฌานแล้วนะคะ เราจะเข้าไปกัน เสียงดังไม่ได้นะคะ บรรยากาศข้างในก็จะมี เครื่อง
ประวัติความเป็นมานะคะ จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ในพื้นที่ ท่านกล่าวว่าตั้งแต่เกิดมาก็เห็นองค์พระธาตุนี้แล้ว แสดงว่าพระธาตุนี้มีมาก่อนที่จะได้รับการบูรณะเป็นองค์พระธาตุสีขาวค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ในปีพ.ศ. 2475 ได้มีการสร้างองค์พระธาตุขึ้นบนยอดดอย ต่อมาในปีพ.ศ. 2496 หลวงพ่อปัญญา วัดนาคตหลวงได้เป็นผู้นำพระเณรและพุทธศาสนิกชน ในตำบลมาช่วยกันบูรณะซ่อมแซม องค์พระธาตุนี้และบริเวณโดยรอบค่ะ
พื้นที่บนยอดดอยนะคะ มีขนาดเล็กและแคบค่ะ สิ่งก่อสร้างที่เคยมีนะคะ คือศาลาไม้ค่ะ แต่ปัจจุบันได้ถูกรื้อออกไปแล้วค่ะ ท่านได้มรณภาพไปแล้วนะคะ ในปีพ.ศ. 2555 นะคะ พระพรชัยอัควังโสค่ะ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยพระฌานค่ะ ได้บูรณะวัดแห่งนี้ให้สวยงาม ขึ้นมาใหม่ค่ะ และเป็นวัดที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากเลยค่ะ
จุดเด่นที่สำคัญของวัดพระธาตุดอยพระฌานนะคะ คือ พระไดบุตสึหรือพระอมิตาภพุทธขนาดใหญ่ จำลองมาจากวัดโคโตคุอิน เมืองคามาคุระประเทศญี่ปุ่นค่ะ องค์พระมีหน้าตักกว้าง 14 เมตร สูง 23 เมตร สร้างด้วยเทคนิคงานเคาะโลหะขึ้นรูปด้วยมือ ตั้งตระหง่านสวยงามเป็นสง่า สร้างเสร็จในปีพศ 2564 ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมมาเที่ยววัดพระธาตุดอยพระชันกันเยอะๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปของพวกเราด้วยนะคะ